แล้วคุ้มค่ากับที่เราซื้อมาไหมคะ
คุ้มมาก
คุ้มมาก
สุดคุ้ม
โอ้สุดคุ้มเลยนะนี้ค่ะ
ครับผมเจอขนาดนี้ที่แรกนะผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นหรอก
อ๋อค่ะ
ครับผมจริงๆเรื่องนี้พูดจากใจจริงจาก
ค่ะ
ที่ความคิดในใจหมดเลย
ค่ะ
ว่ามาเจอตัวนี้ที่แรกเนี่ยเงินที่ว่าเคยซื้อทีละ5,000 6,000 8,000อะไร ตัวนี้จะคุ้มกว่า
ค่ะ คุ้มกว่าเนาะ
ครับดีใจมากที่มาเจอดีบูล
ค่ะ
คิดว่าเป็นยาขนาดสุดท้ายที่ผมเจอเพราะว่าที่ผ่านมาก็เจอมาแล้วแต่เอาไม่อยู่พอ
อืมค่ะ
เจอดีบูลเอาอยู่เลย
เอาอยู่เลยเนาะ
<laughs> มั่นใจ
มั่นใจเนาะโอเคค่ะ
ครับ ให้คะแนนเต็ม100ไปเลย
โอ้โหสุดยอดมากๆเลย
ขาเริ่มอ่อนแรงแล้วพี่ก็เดินไม่ได้
อ๋อเดินไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะพี่พิมพวันนะคะก็จะมาบอกว่าตอนที่นอนติดเตียงตอนที่ยังไม่เจอผลิตภัณฑ์ดีบูลเนี่ยนอนติดเตียงมา2 เดือนแล้วตอนที่เดินนะคะเดินกระเพกแบบไหนนะคะเดี๋ยวให้พี่พิมพวัน ทำให้ดูนะคะ ตอนนอนเป็นยังไงบ้างคะพี่จะนอนแบบไหนอยู่คะ
ค่ะ พี่นอนท่านี้ทุกวันค่ะ
นอนท่านี้ทุกวันคือ
คือนอนมองเพดานทุกวันน่ะ
นอนมอง
เห็นคนอันเนี้ยก็เดินเราก็เดินไม่ได้เราก็นอนมองอ่ะแล้วเวลาพี่ลุกขึ้นน่ะ
ค่ะ ลุกนะคะจะ
ขามันจะพับไปขามันจะพับไปคือพับลงไปเราเดินไม่ได้
พับ ค่ะ อ๋อคือแขนขาอ่อนแรงเลยใช่ไหมแล้วเวลา
ใช่ถ้าเดินอ่ะพี่จะจับอย่างเงี้ยแล้วเดินอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือนอะไรมันทิ่ม
ค่ะ อ๋อ
ขามันจะเดินคือเราต้องเขย่งขาไปข้างหนึ่ง
อ๋อค่ะ
เดินแค่ห้องน้ำเนี่ยนะคะไกลกว่านี้ไม่ได้แล้ว
ค่ะ ไปไม่ได้แล้วก็คือเดินเดี๋ยวลองเดินให้ดูตอนที่เรายังไม่ได้ทานดีบูลเราเดินแบบไหนคะ
ใช่ พี่เดินอย่างเงี้ยค่ะเวลาไปเข้าห้องน้ำต้องเขย่งข้าง
อ๋อ ก็คือมันเหมือนมีอะไรทิ่มที่ขาเราใช่ไหม
ใช่ ใช่มันที่มัน ขาข้างหนึ่ง
อ๋อค่ะ
ถ้าเรายืนเต็มเท้ามันก็จะล้มทันทีเพราะเหมือน
มันก็จะล้มพับไปเลยใช่ไหมคะอ๋อค่ะแล้วหลังจากที่ทานดีบูลแล้วคะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ใช่ค่ะใช่ พี่เดินได้เต็มเท้าขึ้นนะคะ
ค่ะ
อย่างเราลุกขึ้นจากที่นอนเงี้ย
ค่ะ
เราลุกขึ้นมาเรา
ลุกได้เลย
ไม่ต้องจับอย่างเงี้ยเราลุกขึ้นยืนได้เลยแล้วเดินได้เลยใช่
อ๋อ ลุกได้เลยแล้วเดินเต็มเท้าเดิน ตอนนี้เดินได้คล่องขึ้นนะคะ
เดินได้เลย ใช่แล้วพี่ก็ออกกำลังกายได้เหมือนเดิม
อ๋อค่ะออกกำลังกายได้เหมือนเดิมแล้วนะคะ
ค่ะทานไปได้แค่สัปดาห์เดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พี่ก็เริ่มเดินได้พี่ก็เลยลองออกกำลังกายอีกครั้งหนึ่งซึ่งอาการที่พี่เจ็บร้าวตามขาเนี่ยมันหายไป
อืม ค่ะ หายไปแล้วนะคะ
เหมือนกับพี่ไม่เป็นอะไรเลยใช่
อ๋อค่ะเดินลองเดินไวๆหรือมันจะวิ่งให้ดูได้ไหมคะลองเดินไวนี่เห็นไหมคะผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยไม่เจ็บนะ
เดินได้ ค่ะไม่เจ็บไม่เจ็บ
เจ็บไหมถ้าเจ็บเราจะเดินแบบนี้ไม่ได้แน่นอนใช่ไหมดูจากหน้าตาพี่พิมพวันได้เลย
ใช่ค่ะใช่ เพราะว่าถ้าเดินอ่ะมันจะทิ่มถ้าเราเจ็บอ่ะถ้าเจ็บเดินแบบ ไม่ไหวอ่ะ
ไม่ไหวนะคะนี่นะคะก็เป็นหน้าตาของคนที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูลแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนแล้วว่าหายปวดเดินได้คล่อง
ค่ะใช่ ค่ะใช่
กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขออกกำลังกายได้นะคะใครที่มีปัญหาดังกล่าวนะคะลองเลยใช่ไหมคะพี่พิมพวันไม่ผิดหวังแน่นอนเนาะ
ค่ะใช่ ใช่ไม่งั้นพี่คงขาลอก
ปวดหัวเข่าทั้งสองข้างค่ะปวดแล้วก็ตึงปวดมากค่ะเดินไม่ไหวอะค่ะ
ค่ะ อือฮึ อือฮึเดินไม่ไหวเป็นระยะเวลามา
เดินไม่ไหว ปีกว่าแล้วค่ะ
ปีกว่าแล้วแล้วใช้ชีวิตลำบากไหมคะ
ค่ะ ลำบากมากค่ะจะนั่งจะนอนจะอะไร
อือฮึ การใช้ชีวิตแต่ละวัน ขึ้นบันไดเป็นยังไงบ้างคะพี่มีอาการแบบไหนบ้าง
โหขึ้นลำไบทรมานมากปวด
อือฮึ
ต้อง ดึงตัวเองค่อยๆขึ้นมาก้าวทีละหน่อยละหน่อย
ไต่ราวใช่ไหมคะอืม
ไต่ราวขึ้นมาเลยค่ะเวลาขาลงก็ไต่ราวลงบางทีก็กระถัด ลงไป
อ๋อค่ะ
ลำบากมากค่ะทรมานทรมานจริงๆเสียวหัวเข่าอะเสียวแล้วก็ปวดถ้าเดินในเวลาเดินแล้วมันจะเสียว
มันมีอาการเสียวไหมคะ อืม ปวดมาก อือฮะ
ถ้า นั่งห้อยขานานๆนี่มันจะตึงหรือยืนไม่ถึง5
อ๋อ
นาทีนี่จะตึงทนไม่ไหวต้องนั่งก็นอนนอนอย่างเดียว
อ๋อ ค่ะ
จะนอน
แล้วเคยไปรักษาวิธีอื่นมาบ้างไหมคะ
มีค่ะก็รักษากับโรงพยาบาลนะหมอก็ให้ยามาทานก็หมอจะนัดผ่าแต่เรายังไม่อยากผ่าก็ทะลอมากินยาประคองมาพอดีมาเจอดีบูลก็ลองทานยามาเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะแล้วก็ลองแล้วเคยไปนวดมาบ้างไหมคะ
เคยค่ะเคยดู
แล้วเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่เรานวดแล้วอะ
ก็ไม่ดีขึ้นค่ะ
อืมไม่ดีขึ้นอืม
ไม่ดีขึ้น ค่ะไม่ดีขึ้นเลย
จ้ะ
ยังปกติปวดเหมือนเดิมกลับมาก็ปวดเหมือนเดิมค่ะ
อืม อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วรู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนี้ได้ไงคะ
ดูจากในเน็ตนะคะ
ในเน็ตใช่ไหมคะใน
ค่ะใน YouTube นี่ค่ะ
YouTube เนาะก็เห็นช่องบุ๊กแล้วก็ ทำไมถึงตัดสินใจเลือกทานผลิตภัณฑ์ดีบูลล่ะคะ
เพราะดูแล้วจากที่ในรีวิวแต่ละรายเนี่ยเป็นอาการเหมือนกันแล้ว
เรียกได้ว่าเขาแชร์ออกมาอาการเป็นเหมือนคุณพี่ทัศนีเลย
เขาแชร์ออกมาเรา ใช่ค่ะเราก็อยากจะลองดูบ้างอะค่ะวามันจะเป็นอย่างที่ทางรีวิวพูดไหมทางที่ตัวแทนพูดมาไหม
จ้ะ อืม่ อืมอืม แล้วเป็นยังไงคะหลังจากที่เราได้ตัดสินใจลองทานมันจริงอย่างที่เขาพูดไหมคะ
จริงค่ะจริงอย่างที่เขาพูดมากเลยค่ะ
จริงเลยนะอ๋อ ค่ะ
จริงหายเลยค่ะ
จริงอย่างที่เขาพูดเรียกได้ว่าเราเชื่อเลยว่าสิ่งที่เขาทุกคนเขาพูดไปคือความจริง
ค่ะ เชื่อเลยค่ะ ใช่ค่ะมั่นใจมากเลยค่ะพอยิ่งได้ทานแล้วยิ่งมั่นใจมากเลยค่ะ
อืม อืม ค่ะ ยิ่งได้ทานยิ่งมันจะหายจริงปวดจริง
ค่ะ หายจริงหายปวดจริงเดินได้คล่องทุกวันนี้เดินได้คล่อง
เดินได้คล่องไหมคะทุกวันนี้ ขึ้นบันไดนี่คือแบบว่าไม่ต้องไต่ราวแล้ว
ขึ้นสบายเลยค่ะไม่ต้องไต่ราวแล้ว
ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะพี่ทัศนีนะคะจะมาสาธิตว่าก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะลงบันไดมีความลำบากแค่ไหนนะคะเดี๋ยวมาดูพี่เขาสาธิตกันเลยนะคะเป็นยังไงบ้างคะพี่เมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่ตอนที่เราปวดเข่าเราจะต้องเดินแบบนี้ใช่ไหมคะ
แบบนี้เลยค่ะลงแบบนี้เลยค่ะ
เราจะต้องไต่ราวแล้วก็จะมีการเขาเรียกว่าอะไรยื้อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ต้องอย่างนี้ค่ะ ยื้อบันไดนี่ไว้ค่ะให้อย่างแรงค่อยๆเอาขาลง
ยื้อบันไดไว้ใช่ไหมคะค่ะ แล้วอาการตอนที่ลงมันเสียวหัวเข่าไหมคะพี่
เสียวหัวเข่าค่ะมันจะปวดหัวเข่ามากค่ะต้องค่อยๆลงอย่างนี้นะ
เสียวเข่ามากเนาะ อ๋อ ค่ะค่ะค่อยๆลงคือกว่าจะถึงก็คือใช้ระยะเวลาสักนิดนึงล่ะใช่ไหมอ๋อค่ะ
ใช้ระยะ ขึ้นนะคะเวลาขึ้น
จ้ะ เวลาขึ้นนะคะเป็นยังไง
บันไดเป็นอะไรที่ทรมานมากต้องขึ้นแบบนี้ค่ะต้องไต่ขึ้นค่ะ
ต้องไต่ขึ้นนะคะ ค่ะ
ต้องไต่แบบนี้เลย
ทั้งปวดทั้งไต่ทั้งใช้พละกำลังใช่ไหมคะพี่
ทั้งปวด ทั้งกำลังใช้กำลังเยอะ
เป็นแบบนี้มากี่ปีคะปีหนึ่งใช่ไหม
ปีกว่าๆนะคะ
ปีกว่าๆนะคะ
ขึ้นแบบนี้นะคะ
นี่นะคะนี่เป็นการสาธิตนะคะว่าก่อนตอนที่ก่อนจะทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะพี่ทัศนีนะคะมีอาการทั้งปวดเข่าแล้วก็ต้องไต่ราวบันไดขึ้นไปอย่างนี้เลยหลังจากที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนค่ะเดี๋ยวพี่เขาจะทานเขาจะลงบันไดให้ดูนะคะว่ามีความคล่องตัวขนาดไหนนะคะเดี๋ยวมาดูเลยค่ะ ตอนนี้นะคะพี่เขาสามารถลงได้โดยไม่ต้องไต่แล้วนะคะแล้วเป็นยังไงปวดไหม
ไม่ปวดค่ะ
ไม่ปวดแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างคะกับผลลัพธ์ถ้าเราปวดเราจะลงแบบนี้ได้ไหมคะพี่ไม่ได้แน่นอนนะคะ
ไม่ได้เลยค่ะขึ้นให้ดูนะคะ
เดี๋ยวขึ้นเลยนะคะเห็นไหมคะสุดยอดผลลัพธ์เลยนะคะเห็นไหมคะเดินได้เดินคล่องไม่เจ็บไม่ปวดพี่เขาบอกว่าถ้าปวดจริงจะไม่สามารถเดินแบบนี้ได้
ไม่ได้ดีบูล
โอ้โห นี่นะคะเป็นผลลัพธ์นะคะ จากลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะ ที่เราอยู่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ
แต่พอมารู้จักกับดีบูล ก็ รู้สึกว่าประทับใจนะคะเพราะว่าเริ่มทานได้ไป5 ซอง
ค่ะ
ก็อาการปวดก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด
อืม
หลังจาก10 ซองก็เดินเพื่อนชวนเดินขึ้นเขา
ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปโดยที่ไม่แน่ใจว่าจะเดินกลับได้หรือเปล่า
<chuckles> ค่ะ
ตอนก็อายุเท่านี้แล้วเนาะ64 ปีแล้ว
ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปจนถึงขนาดนั้นได้ก็ยังตกใจว่าปวดหลังล้าวลงขา
ค่ะ อือฮึ
ล้าวสะโพกลงขาแล้วก็เวลากลางคืนก็จะปลุกปวดเกร็
ค่ะ อือฮึ
งชา
ค่ะ
ปวดมากเดินไม่ได้มาเป็นระยะเวลานาน
อืมนาน
10 กว่าปีแล้วที่ปวดรักษามา
โอ้โฮ ค่ะ
ก็ใช้แต่ฉีดยา
อือฮึ
แล้วก็กินยา ฉีดยานี่ทุก2 อาทิตย์ค่ะ
ค่ะ ทุก 2 อาทิตย์ค่ะทำไมถึงตัดสินใจเลือกทานดีบูนล่ะคะ
ทุก 2 อาทิตย์นะคะ
เพราะว่าเห็นไปสัมภาษณ์อยู่ไอ้ยูทูบอ่ะก็บอกว่าเออดีขึ้นผมก็เลยโทรไปเลย
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ ก็เห็นว่าหลาย ๆ เคสเขากินแล้วดีขึ้นใช่ไหมก็เลยแบบมั่นใจแล้วหลังจากที่ได้ทานน่ะค่ะ
ครับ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  ครับ
พี่วิทยาศักดิ์ดีขึ้นอย่างที่เขาพูดกันไหมคะ
ครับดีขึ้นครับดีขึ้นครับครับครับ
ดีขึ้นเนาะเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ทาน เล่าให้ฟังนิดหนึ่งค่ะ มันดีขึ้นตั้งแต่ซองที่เท่าไร
อืมประมาณซองที่สองอ่ะ
ซองที่ 2 เท่านั้นเองนะคะหมายถึงว่าวันที่
ครับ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 
2 ก็ดีขึ้นแล้วนะคะ
ครับครับ
ก็คือหลังจากที่เราได้ทานเนี่ยอาการปวดหายไปไหมคะ
ครับหายไป
หายไปเลยเราสัมผัสตั้งแต่ 2 ซองแรกนะคะแล้วเห็นบอกว่าตอนนี้เดินได้คล่องแล้วใช่ไหมคะ
ครับครับครับ ครับครับ
จากที่เราเคยเดินเจ็บทรมานเนาะเดินตอนนี้เห็นว่าเดินคล่องเลยแล้วไม่ปวด
ครับ ครับไม่ปวดแล้วเนี่ยไม่เจ็บไม่ปวดแล้วครับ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 
ไม่เจ็บไม่ปวดเนาะ โอเคค่ะตอนนี้อะค่ะมีความประทับใจอะไรกับผลิตภัณฑ์ดีบูนบ้างคะ
อ๋อพอกินแล้วมันเห็นผลนะครับ
กินแล้วมันเห็นผลนะคะ
ครับ
คุณแม่มีอาการปวดกี่ปีแล้วคะ
มีมา8 ปีแล้วล่ะคุณลูก
8 ปีแล้วเนาะแล้วก็คุณแม่เห็นบอกว่าปวดทรมานมากอะค่ะ
อา
อยากให้เล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าตอนที่ปวดมันมีอาการแบบไหนบ้าง
ใช่
นอกจากเข่ากุ๊บกั๊บแล้ว
มันปวดชาแล้วก็มีแสบร้อนด้วยนะ
อ๋อแสบร้อนด้วย
ของแม่
ค่ะคุณแม่คะ
อาแล้วก็ขึ้นมาตรงเอวเนี่ยค่ะ
อือฮึ
ขึ้นมา ไอ้สลักเพชรอะ
อ๋อค่ะ
เออ นั่นแหละแล้วก็ แม่ก็นอนทรมานมากนะกลางคืนนี่ก็นอนหลับๆตื่นๆใช่
อืมค่ะ คือมันทรมาน มันเจ็บ มันแสบ มันร้อนเนาะ แล้วเห็นบอกว่าเวลาลุกยังไงคะ
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าเวลาลุกนี่มันลุกลำบากมาก
ก็ เนี่ยเวลาลุกเนี่ยลำบากมากมีอะไรอยู่ข้างๆก็จะอย่างงี้แหละค่ะเนี่ย
อ๋อ
จะค่อยๆค่อยๆลุกเออ
ค่ะ ค่ะ
เออพยุงๆเออพอเราลุกได้ไป
อืม ค่ะ
สักพักหนึ่งเออก็เดินง่ายแล้วบัดเนี่ย
ค่ะ อ๋อค่ะ
มันตึงตึงแล้วก็ปวด
ค่ะ
เข่าแล้วก็ดังกึบกับกึบกับเนาะ
อืมค่ะ อ๋อคุณแม่รู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนนี้ได้ยังไงคะ
ของน้องปุ๊กนี่แหละเอ
ค่ะ <chuckles> แล้วทำไมคุณแม่ถึงตัดสินใจเลือกซื้อสินค้ากับปุ๊กล่ะคะ
อ ก็อยากลองดูอะลูกเพราะว่าทรมานมากไงเป็นทรมานมากอืม
ค่ะ ทรมานมากค่ะ อืมเห็นคุณแม่บอกว่าเขามีอาการแต่ละคนน่ะที่เขาออกสัมภาษณ์ก็คือมีอาการเหมือนคุณแม่ใช่ไหมคะ คุณแม่ก็เลยตัดสินใจเลือกสินค้า
ค่ะ ใช่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเห็น
ใช่
ปุ๊กสัมภาษณ์หลายเคสแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็เลยมั่นใจเนาะโอเค
ก็เลยมั่นใจ
ค่ะ แล้วหลังจากที่ทานค่ะคุณแม่สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันดีขึ้นตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่คะ
ซองที่ 3 ดีขึ้นเยอะเลย
ซองที่3นะมันหมายถึงว่า1กล่องมันมี5ซองนะคะแต่คุณแม่ทานเพียงแค่3เกาะ3ซองนะคะก็ดีขึ้นดีขึ้นยังไงคะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ค่ะ ใช่ๆ ค่ะ ค่ะ ก็ลุกง่ายเดินง่าย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หายปวดนะลูก
อ๋อหายปวด
หายปวด
แต่ว่ามันดีขึ้นนะคะที่เคยตึงเข่าเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่อ๋อดีขึ้นมากค่ะ <chuckles> และการที่เข่าตึงเป็นยังไงบ้างคะ
ดีขึ้นมากเลยล่ะ เออ ดีขึ้นมาก เข่าตึงตอนนี้นะ
จ้ะ
งอง่ายไปง่ายแล้วลูกเนี่ยเห็นไหม
ลองงอไหนต้องให้คุณแม่ลองงอได้นะคะถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบไหนคะคุณแม่
นี่ไง เนี่ย โอ้แต่เป็นเมื่อก่อนนี้ก็ต้องอย่างนี้ก่อนแหละ
อ๋อต้องยกต้องช่วยมา
เออ <chuckles> ช่วยพยุงเขาก่อน
อ๋
สัก 3 หรือ
อค่ะ
4 ครั้งน่ะค่ะ ถึง
อ๋อค่ะ
จะว่า เออ ลุกได้แล้ว อะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะแต่ตอนนี้สบายมาก
โอ๊ย แต่ตอนนี้นะสบายเลยตอนเนี้ย
อ๋อ สบายเลยใช่ไหมคะ
ไปได้สบายเลย
เดินได้ไวขึ้นเคลื่อนไหวได้คล่องขึ้นนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ให้คุณแม่นะคะลองลุกให้ดูเนาะเป็นการยืนยันว่าตอนนี้นะคะคุณแม่สามารถที่จะลุกได้อย่างรวดเร็วเลย
ค่ะ ลุกได้อย่างรวดเร็วเลยตอนนี้ค่ะ
โอ้โห นี่นะคะผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยนะคะจากที่เมื่อก่อนเอี้ยวตัว
ค่ะ ค่ะ ใช
กว่าจะลุก่ได้นี่คือใช้เวลานานมากใช่ไหมคะ
เออหน้าตานี่บิดเบี้ยวด้วยแหละ
อ๋อหน้าตาบิดเบี้ยวนะคะแล้วเห็นเมื่อก่อนคุณแม่เล่าให้ฟังว่าคุณแม่ขายของถ้าคุณแม่เข้าห้องน้ำเนี่ยถ้าลูกค้ามาคุณแม่จะต้องบอกว่าไงคะ
<chuckles> ค่ะ อือฮึ ลุกยาก แล้วก็หาที่ดึง
ลุกยาก
หาอะไร ก็บอกลูกค้าไว้นะคะ บอกว่า
ค่ะ
"เดี๋ยวก่อนนะ ยายลุกยากอยู่ลูก รอแป๊บหนึ่ง"
อืม
อะไรอย่างเงี้ยน่ะค่ะ
ค่ะ แต่ตอนนี้ถ้าลูกค้ามาลุกได้เลย
ค่ะ โอ๊ย ลุกได้เลยตอนนี้
การันตีว่าตัวนี้ดีจริง
ดีค่ะ
ค่ะ
ถ้าสำหรับดิฉันกินนะคะ
ค่ะ
100% เลยค่ะ
อ๋อดีมากๆเลย
ถ้าใครเป็นอาการเหมือนที่เราเป็นนะ เข่า แล้วก็ดังกึบกับ
ค่ะ
แล้วก็เส้นใต้ขาพับอะ
ค่ะ
มันจะแข็งแล้วมันก็จะตึง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าลูกค้า
ใช่
ถ้ามีใครเป็นอย่างดิฉันนะคะ
ค่ะ
ขอเชิญเลยนะคะ
ค่ะ
ขอเชิญเอาไปทาน
นะคะวันนี้นะคะพวกอยู่กับเคสพี่น้องนะคะลูกค้าทั้งสองท่านนะคะก็ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้นะคะแล้วก็ทานแล้วก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจนทั้งสองท่านเลยนะคะเดี๋ยวเรามาฟังนะคะประสบการณ์การทานนะคะว่าท่านเคยปวดทั้งสองท่านนะคะเคยปวดเข่ามาแล้วแล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะแล้วดีขึ้นเนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะแนะนำตัวเองก่อนชื่อที่อะไรคะ
กาญจนาค่ะ
พี่กาญจนาเนาะ
ผมสมพานดำริครับ
พี่สมพานเนาะทั้งสองท่านเป็นพี่น้องกันนะใครเป็นพี่ใครเป็นน้องคะ
ใช่ค่ะ พี่สาวค่ะ
พี่สาวเนาะแล้วก็พี่สมพานเป็นน้องอายุห่างกันกี่ปีเอ่ย
ค่ะ ค่ะ ประมาณ 2 ปีอะค่ะ
2 ปีนะคะแล้วก็ เห็นว่าตอนแรกค่ะพี่สมพานทานตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนตัวนี้เนาะค่ะก็ให้พี่สมพานเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าก่อนทานนะคะ
ตัวนี้ครับ
มีอาการปวดยังไงบ้างคะ
ก่อนทานมีอาการปวดเข่านะครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าเป็นเข่าเสื่อม
อือฮึ
ปวดเข่าแล้วก็ร้าวไปลงขาถึงบั้นเอวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็เลย ดูทาง YouTube ก็ได้สั่งผลิตภัณฑ์ดีบูลมากินนะครับมันเห็นผลครับ
ค่ะ เห็นผลชัดเจนเนาะเรียกได้ว่าเมื่อก่อนมีอาการปวดเข่าแล้วเห็นบอกว่าเวลาที่ก่อนจะลุกอะค่ะมันจะลุกลำบากใช่ไหมคะเมื่อก่อนต้องแบบยังไงบ้างคะเวลาก่อนจะลุกอะ
ครับผม ใช่ครับ คือก่อนจะลุกก็ค่อยๆลุกขึ้นลุกแล้วก็เหมือนเข่ามันบิดครับ
ตอนที่เราปวดอยู่ อืม
แล้วก็ลุกขึ้นลักษณะแล้วก็เหมือนหลังแข็ง
อ๋อหลัง
แล้วค่อยลุกนี้แล้วก็เดินไปได้
ค่ะ อ๋อเมื่อก่อนเป็นแบบนั้นแล้วเห็นบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยไม่สามารถที่จะยกขามาเพื่อไขว่ห้างได้
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
คือลักษณะเนี้ยครับ คือเอาสัก5 วิไม่ต้องเยอะ ผมค่อยๆลองดูอย่างนี้ครับ
อะฮะ ค่ะมันตึง
ต้องรีบรีบปล่อยคืน5 วิแค่นั้น
อ๋อมันเป็นยังไงคะอาการ
ครับปวดมาก
ปวดมันตึง
ปวดแล้วก็ตึงแล้วก็ร้าวขึ้นเอว
ร้าวที่หลังอ๋อร้าวถึงเอวนะคะแล้วหลังจากที่ได้ตัดสินใจลองทานตัวดีบูนน่ะค่ะเห็นผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งอะค่ะ
นะครับ ครับ ครับ อาการที่ หน้าขาตึง
ค่ะ
ที่ร้าวลงขามาเอว3 กล่องครับ
อือฮึ 3กล่อง
อาการเหล่านั้นหายเลยครับ
หายเลย ทุกวันนี้คือสามารถที่จะไขว่ห้างได้ปกติ
ได้ปกติอย่างนี้ครับ
เห็นพี่สัมพันธ์บอกว่า วิ่งได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับได้วิ่งได้ด้วยครับ
วิ่งได้ด้วยเนาะเรียกได้ว่าผลลัพธ์มากๆพอตัวเองทานแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนแบบนี้ก็เลยบอกต่อพี่สาว
ใช่ ก็เลยบอกต่อพี่สาว
อ๋อค่ะแล้วเป็นไงช่วงที่แบบแนะนำพี่สาวพี่สาวมีอาการแบบไหนเล่าให้กันฟังอยู่เนาะ
มีอาการปวดเข่าค่ะ แล้วก็ปวดบั้นเอว เวลาเรานั่งซักผ้านานๆเนี่ย เวลาเราจะลุกขึ้นเนี่ย เราต้องตั้งหลักก่อนค่ะ เพราะว่ายืนตรงไม่ได้เลยค่ะ
อื ม
เวลาขึ้นกระไดนี่ก็หัวเข่าจะมีอาการแสบแบบเสียวแปล๊บๆอะค่ะ
ค่ะ อืมค่ะแล้ว
ทรมานมาก
ทรมานมากก็เล่าให้พี่สัมพันธ์ฟังแล้วพี่สัมพันธ์ก็แนะนำ
ค่ะ ค่ะ แนะนำค่ะ
อืมค่ะ
ก็ลองกินดู แต่ว่าเห็นผลนี่
จ้ะ
ซองแรกก็คิดว่าตัวเองเนี่ยอุปทานหรือเปล่า
อืม
มันเริ่มดีเลยซองแรกค่ะ
อืมค่ะแล้วได้โทรไปหาเขาไหมคะ
โทรบอกค่ะ
อืม
โทรเล่าอาการให้ฟังค่ะ
อ๋อแล้วพี่สัมพันธ์ว่าไงบ้างหลังจากที่ได้ยินข่าวว่าโอ้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็บอกดีใจครับพี่ด้วยคือ
อืม
อาการที่เคยเป็นอ่ะมันทรมานมากผมรู้
อืม
เหมือนกับที่แกเล่าให้ฟังก็เลยแนะนำให้กินพอได้ยินแกพูดอย่างนี้ก็ดีใจดีใจมากๆด้วย
ค่ะ อืม อืมค่ะก็เรียกได้ว่านะคะทั้งสองท่านนะคะก็มีอาการปวดเข่าเหมือนกันแล้วทานแล้วก็เห็นผลชัดเจนเกิดจากที่พี่สัมพันธ์ทานก่อนแล้วก็มีการแนะนำพี่สาวพี่สาวทานแล้วก็เห็นบอกว่าแนะนำสินค้าให้
ครับผม ใช่
แฟนค่ะค่ะ
แฟนทานด้วยแล้วก็พี่สาวที่อยู่ต่างจังหวัดด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืมแล้วเป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์
ผลลัพธ์แฟนเขาบอกว่าดีมากค่ะตอนนี้แกก็หายปวดค่ะ
อืม อืมหายปวดใช้ชีวิตได้ปกติเนาะ
เพราะว่าแกเดินเยอะเดินทำงานค่ะ
ค่ะ ค่ะเดินเยอะเดินทำงานเนาะก็เรียกได้ว่าถ้าถามความประทับใจอะค่ะของพี่ทั้งสองท่านว่าโอ๊ยผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวเนี้ยค่ะมันช่วยกับอาการไขข้อเสื่อมปวดกระดูกปวดเข่าตัวเนี้ยได้
ค่ะ
ก็สำหรับผลิตภัณฑ์ดีบูลเนี่ยครับ ตามที่เคยได้ดูแล้วก็ได้ลองมาใช้ดู
ค่ะ
ความประทับใจนี่เรียกว่าสุดยอดครับเหมือนกับที่เราเป็นนี่ ปวดขาปวดเข่าปวดอะไรนี่เหมือนได้ขาใหม่ครับ
อื
ครับผม
มค่ะ
สำหรับที่ท่านอยากจะลองนะครับ ดูคลิปนี้แล้วก็ สั่งเลยครับ ไม่ต้องรอนะครับ ไม่ต้องรอให้ใครมาซื้อให้กินนะครับ เราเองต้องซื้อเองต้องรักษาตัวเองครับ สุขภาพของเรา ดูแลเองนะครับ ดีที่สุดครับ
อืมค่ะ
ให้ใครซื้อไม่กินไม่มีใครซื้อครับ ซื้อเองเลยครับ
อืมน่ารักมากๆนะคะนี่ก็เป็นการการันตีเนาะว่ากินจริงเห็นผลจริงแล้วก็อยากให้คนที่มีปัญหาได้ทานเหมือนเราได้หายเนาะแล้วเดี๋ยวอยากให้พี่กาญจนาค่ะเล่าความประทับใจในผลิตภัณฑ์ดีบูนนิดหนึ่งอะค่ะ
ครับผม
ค่ะ ผลิตภัณฑ์ดีบูนนี่กินแล้วดีจริงๆนะคะ ถ้าใคร มีอาการแบบนี้ปวดตามร่างกายเกี่ยวกับกระดูกเนี่ยคิดถึงดีบูนนะคะ ของเขาดีจริงๆค่ะ
ปวดข้อส่วนไหนในร่างกายคะ
ที่จริงก็ปวดหลายที่แต่มันหนักมากคือหัวเข่า
อ๋อหัวเข่าเนาะค่ะ
ตรง แขนศอกนี่ก็มีปวดแต่ว่ามันปวดไม่มากมันไม่บวม
ค่ะ ค่ะ
หัวเข่านี่มันบวมเป่งเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดินลำบาก
เดินลำบากเนาะเป็นมากี่ปีแล้วคะ
รู้สึกจะ3 ปี
เป็นมา3 ปีเนาะใช้ชีวิตทรมานมากใช่ไหมคะ
ครับ ทรมานมาก
และเห็นบอกว่าเมื่อก่อนเคยไปหาคุณหมอมาแล้ว
มาไปตั้ง
ค่ะ
3-4 ครั้งที่ไปโรงพยาบาลเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มันหนักเข้าหมอเขาถามว่า ลุงผ่าไหม
ค่ะ
ก็ เมื่อมันปวดมากๆก็แล้วแต่หมอจะทำเพราะว่าผ่าก็ผ่าแต่พอ
ค่ะ
เขาว่าอีกประมาณ15 วัน
ค่ะ
ให้ลุงมา
ค่ะ
ทีนี้ก็ใบนัดผมก็ถือไว้ไม่กล้าเอาออกมาดูกลัวจะถึงวันนั้น
ค่ะ
<laughs> กลัวจะถึงวันผ่าก็ ก่อนจะเอาไว้นะโทรไปหาแฟนแฟนเขาบอกว่า
ค่ะ
จะเพิ่งผ่านะ
ค่ะ
<laughs> ทีนี้เลยมาหา ผลิตภัณฑ์นี้กินเลยมาเจอดีบูล
อืม ค่ะแล้วหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะคุณพี่อุทัยมีสัมผัสได้ว่ามีอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างคะ
ก็รู้สึกว่ากินวันแรกก็ยังเริ่มจะดีแต่ว่าไม่เพราะว่าเคยกินอาหารอื่นมาเยอะแล้วก็ยังไม่มั่นใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอซองที่3
ค่ะ
ซองที่4เอ๊ะพูดกับแฟนนะทำไมมัน ไอ้ที่บวมเราอ่ะทำไมมันยุบยุบ
ค่ะ อ๋อสัมผัสได้ว่าดีขึ้นตั้งแต่3ซองแรกอาการที่เข่าบวมแดงก็คือลดลงเนาะ
มันรู้ ใช่ ใช่
ค่ะ
ผมก็เลยคิดว่าตอนนั้นเคยโทรไปหาคุณปุ๊กว่า
ค่ะ
มันจะดีตั้งแต่กล่องแรกนะพิวไทยคือกล่องหนึ่งมันมี5
ค่ะ
ซองนะ
ค่ะ
ใช่จริงๆด้วย
อ๋อใช่จริงๆด้วย
พอเจอ5 ซอง
ค่ะ
ดีขึ้นทีนี้ ก็เหลือปวดนิดๆข้างในอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอเนี่ยซองที่3กำลังกินอยู่ กล่องที่3ว่างั้น
ค่ะ
กินเหลืออยู่2 ซอง
ค่ะ
ปวดข้างในแทบจะไม่มีแล้ว
โอ้โฮผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยเนาะก็เห็นว่าพี่อุทัยบอกว่าหลังจากที่ทานตัวดีบูนไปแล้วดีบูนผงไปแล้วแล้วก็ตอนนี้ได้ทดสอบในการขึ้นบันไดได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ขึ้นบันไดขึ้นตึก
อือฮึ
เคยเห็นว่าคนอื่นเขาเคยว่าขึ้นตึกขึ้นเขาแล้วเรา ลองขึ้นตึก สูงๆ4 ชั้น 5 ชั้นดูอ้าว
อือฮึ
ก็ดีนี่
เป็นไงคะ ขึ้นได้เนาะข้นได้เห็นไหมคะผลลัพธ์สุดยอดมากๆอ๋อค่ะตอนนี้คือเดินขึ้นได้สบายเลย
<laughs> ขึ้นได้สึบาย เมื่อก่อนขึ้นแบบทรมานต้องดึงขึ้นอ่ะต้องดึงบันได สบายไม่ต้องแล้วไม่ต้อง
ปวดก็ไม่ปวดแล้วเนาะโอ้ค่ะ
ไม่ปวด เจอขนาดนี้ที่แรกนะผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นหรอก
อ๋อค่ะ
ครับผมจริงๆเรื่องนี้พูดจากใจจริงจาก
ค่ะ
ที่ความคิดในใจหมดเลย
ค่ะ
ว่ามาเจอตัวนี้ที่แรกเนี่ยเงินที่ว่าเคยซื้อทีละ5,000 6,000 8,000อะไร ตัวนี้จะคุ้มกว่า
ค่ะ คุ้มกว่าเนาะ
ครับดีใจมากที่มาเจอดีบูล
ค่ะ
คิดว่าเป็นยาขนาดสุดท้ายที่ผมเจอเพราะว่าที่ผ่านมาก็เจอมาแล้วแต่เอาไม่อยู่พอ
อืมค่ะ
เจอดีบูลเอาอยู่เลย
เอาอยู่เลยเนาะ
<laughs>
คือสองเข่าสองข้างเนี่ยปวดเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับคือผมประมาณปวดประมาณ2 เดือน
ค่ะ
ผมก็รู้แล้วว่าเข่าเสื่อม
ค่ะ
ครับเข่าเสื่อมคนนี้ก็ ไม่ก็ยังไม่สั่งอ่ะคือเปิดดูก่อนว่ามันมีแล้วแต่ยังไม่ได้สั่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าทดลองนู่นทดลองนี่
ค่ะ
เอ๊ะมันก็ไม่หายไม่หายว่าผมก็ตัดสินใจสั่งคือผมทดลองทางแพทย์ทางเลือกอะครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ
ไปกดมั่งไปอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ไปนวดมาบ้างไปทำอ๋อ
ไปนวดบ้างอะไรเงี้ยครับ
ค่ะแต่ก็ไม่ดีขึ้นเนาะ
ไม่ดีขึ้น
แล้วเห็นตัวโฆษณาดีบูลจากช่องทางไหนคะ
ช่องทางYouTube เนี่ยครับ
ยูทูบเนาะ แล้วหลังจากที่เราได้ลองอะค่ะ เรารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เราทานที่ซองที่เท่าไรคะ
คือซองแรกเลยนะครับผมทานก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับซองแรกเลยตั้งแต่ซองแรก
อือฮึ
แล้วก็เอ๊ะพอดีขึ้นก็ทานไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ทานเรื่อยๆแล้วก็พอถึงจนครบก็หายเลย
ค่ะ ค่ะ
5 ชุดหนึ่ง
กล้าพูดได้อย่างมั่นใจเลยว่าตอนนี้อาการหายปวดแบบปลิดทิ้งเลย
ครับหาย แน่นอน
หายแน่นอนนะคะ
หาย 100% นะ
โอ้โฮ สุดยอดมากๆเลย นี่นะคะก็เป็นผลลัพธ์ดีๆของผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลนะคะ แล้วถ้าถามความประทับใจอะค่ะว่าตอนนี้อะค่ะคุณลุงมีความประทับใจยังไงกับผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลบ้างคะ
ก็ดีบูลนี่ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งเนาะเพราะว่าผมก็ทดลองดูด้วยตัวเองเนี่ยก็ถือว่า
ค่ะ
ให้คุณภาพเนี่ย
ค่ะ
ถ้าให้มา100ผมก็ให้เต็ม100อะครับ
โอ้โฮ
ก็พวกที่เป็นปวดเข่านะครับก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากครับผมทดลองมาทุกอย่างแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับนะครับก็ ในเมื่อทานดีบูลแล้วดีขึ้น นะครับก็ถือว่าอยากจะ สร้างคุณภาพ ก็ดีๆเนี่ยก็หันมาทานดีบูลกันนะครับหายแน่นอนครับคือไม่มีว่าจ้างแน่นอน เอาศักดิ์ศรีเป็นประกันนะครับ
โอ้โฮทานง่ายเนาะ
ครับง่ายไม่มี แบบว่าผมว่าอะไรเลย คล้ายๆร้านสปอนเซอร์
อา
ปิดกันนิดเดียวครับ
ค่ะ มั่นใจได้เลยนะคะสำหรับผู้ที่มีอาการปวดข้อปวดเข่าเดี๋ยวเราชมนะคะ ค่ะพี่อุทัยจะทานแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ลูกค้าตัวจริงเสียงจริงที่ทานแล้วก็เห็นผลจริงทานง่ายไม่มีกลิ่นนะคะ
ไม่มีกลิ่นเลย
ทานเข้าไปแล้วนะคะ ก็ชงทานกับน้ำเปล่าประมาณครึ่งแก้วนะคะ แล้วก็คนให้ตัวยาละลายนิดหนึ่งนะคะถ้วยวิตามินหมดแล้วนะคะ
ทานง่ายครับทานง่าย
ค่ะ ทานง่ายนะคะ คุณลุงก็ confirm นะคะว่าผลิตภัณฑ์ดีบูลทานง่ายแล้วก็ฟื้นฟูกับอาการปวดเข่าได้จริงๆนะคะ
ครับจริงๆครับจริงๆเพราะว่าผมก็หายดีแล้วนี่ก็เตรียมแผนจะไปเที่ยวกันแล้ว
โอเค โอ้โห ทานง่ายใช่ไหมคะพี่บุตร
ง่ายง่ายกินง่าย
ง่ายเนาะไม่มีกลิ่นเนาะ
ไม่ขมไม่เปื้อนไม่อะไรเลยกิน
เนี่ยค่ะพี่บุตรก็ยืนยันว่าทานง่ายนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาไขข้อเสื่อมนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะว่าตัวดีบูลนะคะ ทานง่ายไม่มีกลิ่นนะคะ แล้วก็ทานเพียงแค่วันละ1ซองหลังอาหารเช้าเท่านั้นนะคะ พี่บุตรเนี่ยทานแค่เพียงแค่2กล่องเองเนาะเคยเป็นหนักมากๆก็ยังดีขึ้นเลยนะคะ ค่ะ ก็ใครที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่านะคะ ก็อย่าลืมให้ดีบูลดูแลคุณนะคะ ผลลัพธ์ชัดเจนมากๆนะคะนี่ค่ะลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนี่ค่ะพี่บุตรทานลงไปแล้วนะคะ confirm ว่า
ง่ายครับดีจริงๆไม่เฟื่อนไม่ขม
ทานง่ายเนาะ ชงทานกับน้ำเปล่าประมาณครึ่งแก้วแล้วก็คนเนาะ
ค่ะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะรสชาติทานง่ายไหมคะ
ง่ายค่ะไม่ออกกลิ่นไม่ออกกลิ่นไออะไรเลยแค่
ทานง่ายเนาะ
กลิ่นแบบเหมือนน้ำส้มนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเลยค่ะอร่อยค่ะ
นี่นะคะ นะพี่วผันก็ยืนยันแล้วเนาะว่าดีบูนนะคะทานง่ายเป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติที่ปลอดภัย 100% นะคะทานเข้าไปแล้วนะคะมั่นใจได้เลยนะคะว่าใครที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่าเนี่ยดีบูนช่วยได้เป็นอย่างดีนะคะนี่เลยนะคะหมดแล้ว